ลมแรงแรงคำเดียวไม่ต้องเติมเสริมแต่งเพื่อนกินเพื่อนตายเพื่อนมันยกดิ่งซุ่มโดดลุมว่ายน้ำล่อเป้าเตะน่วมฝึกให้หนักเข้าไว้ ศึกครั้งนี้มีหัวใจเป็นเดิมพัน แล้วสวรรค์ก็เปิดทางสว่าง
นิ่งมันคิดอะไรอยู่ แน่ๆมันทำเป็นนิ่งมันหลอกล่อให้ลูกหลงทางหลงทาง โดนมันกระทืบหัวซะแล้วโอ้พ่อเพิ่งเตือนอยู่หยกๆไส้ติ่งไม่ต้องฟังพ่อมากก็ได้เอามันเองเรา เข้ารายการอีกแล้วโอ้ไส้ติ่งคิดบ้างสิลูกคิดแบบมันมากแต่ดูเหมือนว่ามันจะคิดได้ก่อนลูกไม่ทันแล้วล่ะนั่นไงกูว่าแล้วโดนติดหัวซ้ำอีกไส้ติ่งคิดเองบ้างมีสมองไหมลูก โดนอีกแล้ว ตั้งหม้อแกงรอเลยไหมลูกเอ้าทำไมล่ะได้ยินคำว่าหม้อแกงหมดแรงเลยเหรอลูก ไปก้มหัวให้มันจิกทำไม เอาละช่วงสุดท้ายของชีวิตแล้วลูกโชว์ท่าเด็ดลูกทางกูอยู่ไหนท่าเด็ดลูกท่าเด็ดตั้งท่ารอไว้มันมาแล้วตั้งท่ารอมือมัน ชื่อท่าเป็นมงคลเหลือเกินลูก ดูลีลาไอ้ขี้เรือนสิแล้วมาดูลีลาลูกเรา โอ้โห